ผมพามาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้นะ
ครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไม่รู้อาการแปลกๆเหมือนกันอาจจะเมาอาจจะอะไรมา
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บมาหาเรื่องคนงานที่นั่งพักอยู่เฮ้ยจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าเนี่ยถามแบบนี้อยากจะมีเรื่องนะครับไปดูคลิปนี้กันครับ
ครับ
มีอะไร ฮะ โอ้ยปวดที่เลยโอ้ย
เนี่ยเมาซ่าเลยคุณผู้ชมเหมือนโดนอะไรหรือโดนตัวไหนมาก่อนครับพี่คือเดินมาแล้วก็แบบจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินไปหานี่ข้างที่นั่งอยู่คือกลุ่มคนงานนะฮะแล้วนี่ก็ยืนเท้าสะเอวแล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวายจุดนี้เป็นอาคารพาณิชย์ริมคลองสมทวินที่อำเภอเมืองมหาสารคาม ตะโกนถามอย่างนี้เอากับกูป้าล่า ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเจ้าของอาคารเขาเอามาโพสต์เอาไว้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประมาณเที่ยงเข้าใจนะว่าอากาศร้อนแต่ว่าแหมพี่ก็มาทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะดูแบบเอาจริงๆถ้ากลุ่มคนงานเขาบอกว่าเอาก็เอาเด้
ครับ เออจะมีปัญหาอีกเนาะ
แล้วกลุ่มคนงานเขามีมากกว่านะ
เออ
ระวังนะพี่นะซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ย ตอนแรกมาหาเรื่องเจ้าของตึกก่อนเจ้ากับกูเปล่าซึ่งเจ้าของตึกเขาก็แบบตอบไปแบบเรียบๆไม่ครับพี่
อืม
ไปหาคนงานเอาเป้ากลุ่มคนงานก็บอกผมไม่สู้คนครับพี่
ครับ
นี่สุดท้ายมันเป็นตามคลิปเลยฟังเจ้าของคลิปหน่อยครับ
มาจอดแล้วก็หาเรื่องเราไม่รู้จักเลยอยู่ก็ถามว่ามึงเอากับกูไหม ผมก็เลยบอกว่าผมไม่เอาครับ เขาก็พูดต่อว่าเฮ้ยเอาหน่อยดี เอาหน่อยไหมผมก็เลยบอกไม่ครับผมไม่สู้คนครับลักษณะเป็นเบอร์ตาลอยๆเหมือนคนไม่เต็มร้อยหมายความว่า อาจจะมีอาการเมาหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับอาจจะมียาเสพติดหรืออะไรด้วยเพราะลักษณะไม่เหมือนคนปกติ เพราะว่าทั้งน้ำเสียงทั้งอะไรคือการมาหาเรื่องครับ
เดี๋ยวรออีกหน่อยค่อยมาใหม่เพราะว่าที่ที่เขาไปหาเรื่องตรงตึกแถวเนี้ยเขากำลังจะเปิดเป็นที่สอนเทควันโด
ครับ โอ้โอ้โฮ
<laughs> เดี๋ยวเจอสายดำเขาซะหน่อยนะจะไปไม่เป็นเดี๋ยวจะกลับไม่เป็นเลยนะครับส่วนพี่คนงานเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝากบอกตำรวจบอกว่าเนี่ยคือแจ้งตำรวจไปตำรวจบอกว่ายังไงฝากดูด้วยถ้าผู้ชายคนนี้กลับมาอีกให้รีบแจ้งตำรวจ
ครับ ครับ
ตำรวจจะได้มานะครับเพราะว่าดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยเมามาหาเรื่องแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นได้ครับ
อา
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้